อ่ะคือคนดูครับในคลิปนี้นะครับ ตอนแรกก็เป็นคลิปสอนหา Stand กับธนูนะครับ แต่จะมีบางช็อตที่ผมแบบอยากเอาลงนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้พูดเกี่ยวกับสังคมเกม อาร์ ยู ที ว่าแม่งห่วยขนาดไหนนะครับ คือผมไม่อยากใช้คำนี้นะ แต่ผมคือผมเข้าใจว่ามันเป็นเกม พี วี พี เว้ยแบบเกมที่เราไว้สู้กันนะฮะ แต่คือผมเตือนเขาไปในแชทแบบหลายครั้งมากๆนะครับ แต่เขาไม่หยุดทำการกระทำนี้เว้ย และผมตอนนั้นเนี่ยคือแบบผมหัวร้อนมากๆนะครับ เพราะว่าผมจะทำคลิปนี้มาเสร็จเร็วๆ เพื่อที่ได้ให้ทุกคนดูว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ยนะครับเยอะมากเกือบ สามสี่ร้อย นะครับผู้ชมครับ คือเยอะมากๆในคลิปนะนะ คือแบบให้สอนเล่นหน่อยนะครับ แต่ในคลิปนี้นี่คือแบบผมหมดอารมณ์เลยเว้ย คือแบบผมไม่มีอะไรที่แบบจะเสียแล้วนี่นะผู้ชมครับ ผมก็เลยแบบประจานแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้คนคนนี้แม่งแบบหัวร้อน ผมหัวร้อนจริงๆอะไอ้คนคนนี้เว้ย และผมบอกเขาไปแล้วว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกม พี วี พี ก็จริง แต่ว่าคือคุณมาทำอย่างนี้มันก็ไม่ถูก เพราะว่าผมเตือนคุณไปหลายรอบแล้วผมอาจจะผมจะอัดคลิป แต่คุณทำแบบนี้ผมก็ต้องทำแบบนี้กับคุณเหมือนกันเนี่ยนะครับ เพราะว่าคุณทำผมแบบนี้ในคลิปนี้นะครับ โอ้ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องร้านนี้เลย FDz Shop ร้านนี้นะครับมีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกม หรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับ น้องๆ ก็เคียงแค่น้องๆนะครับ มาเติมร้าน FDz Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนา แล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant อาร์ วี FIFA Online Contra พี บี อะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะฮะทุกคนเราก็จะมาสอนหา Stand นะครับ ซึ่งก็เออมีใครให้กูช่วยกูไปช่วยเออออกไปกระจายจุกก็นะครับทุกคนก็คือว่านะครับวันนี้เราจะมาสอนหา Stand กันนะครับ ที่ทุกคนแบบว่าใฝ่หามากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนหานะครับทุกคนครับ ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเออสอนหาแบบที่มันแบบจะมีวิธีที่มันได้แบบจริง ๆ นะครับ กับวิธีที่มันแบบเอออาจจะยากนิดหน่อยนะครับ แต่รับรองว่าดีแน่นอนสำหรับคุณนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เอาง่ายๆนะครับ ตอนนี้ Universal Time เนี่ยเปิดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาเล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้อะไรมากนะครับเดี๋ยวผมจะสอนเล่นละเนาะก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่คุณเข้ามาในเกมเนี่ยนะครับ คุณก็จะมีที่ไม่ใช่ Stand นะครับ มันจะไม่ใช่ Stand นะทุกคนก็ มันจะเป็นอันนี้นะครับ เป็นการต่อยเตะอะไรมานี้ปกติใช่ไหมทุกคนครับ แล้วก็เออมันจะไม่มีอะไรมากนะครับ แต่พอคุณกด skill เนี่ยท่านผู้ชมมันจะมี skill เว้ยซึ่งอันนี้นะครับบอกเลยว่าดีมากนะครับสำหรับ Universal Time ที่ทำนี้มานะท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันจะเออสามารถที่จะโจมตีผู้เล่นได้ที่มารังแกแล้วนี่นะท่านผู้ชมครับก็เป็นอะไรที่โคตรดีนะครับโดยแนะนำ skill T นี่คือแบบยิงคนได้มันมากเลยยิงแรงกันนะสิบ damage นะท่านผู้ชมครับก็นะถือว่าเป็นการเออได้ combat มาตั้งแต่เริ่มต้นเองท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็นะครับวิธีการหา Stand นี่นะครับวิธีการหา Stand ก็คือว่า มันจะมีอยู่หลายวิธีมากเลยนะครับ แต่ส่วนมากก็ผมแนะนำอยู่ที่ สอง วิธีนะท่านผู้ชมครับนั่นคือว่า การเก็บกล่องนะครับกับการที่เราไปเก็บไอ้พวกแบบ meteor หรือว่าพวกแบบเออดาวตกอะไรมานี้นะครับอุกกาบาตตกอะไรมานี้นะซึ่งผมจะบอกจุดที่ผมรู้ให้นะครับประมาณนิดนึงนะซึ่งอาจจะมีจุดเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าคือผมไปหาข้อมูลแล้วมันได้ประมาณนี้เองท่านผู้ชมครับนั่นคือจุดแรกคือจุดนี้นะครับจุดแรกคือจุดนี้นะครับจะเป็นกล่องตัวนี้นะท่านผู้ชมครับก็มันจะเป็นรูปกล่องนะฮะพอใครที่เออเจอกล่องนะครับแบบคุณเดินมาแล้วคุณเจอกล่องปุ๊บเฮ้ยกล่องนี่หว่าคุณกดตัว E เก็บเลยครับ พอคุณกดตัว E เก็บนะครับคุณจะได้เป็น stand arrow มานะครับหรือไม่อาจจะเป็นของนะซึ่งมันจะ drop ให้นะครับโอ้แล้วผมโดนตีแป๊บนึงนะ และก็ช่วงนี้แหละครับที่ผมโดน toxic ครั้งแรกครับคนดูเป็น toxic ที่แบบผมกำหมัดมากๆเลยนะครับคือไอ้ชายคนนี้นะครับเป็นคนไทยด้วยแล้วบอกว่าอยากโดนประจานครับในคอมเมนต์นะซึ่งผมก็ได้ทำการจัดไปหนึ่งทีท่านผู้ชมก็คือการโจมตีเขาเองแต่ว่าเหมือนเขาจะไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอเสียเปรียบแต่ก็เกือบชนะครับไม่รู้จักที่เปียกที่แห้งมาฆ่ากูเฉยไอเวนเอาเป็นว่านะครับจุดแรกก็บอกไปแล้วเนี่ยนะครับจุดแรกก็คือจุดนั้นเองนะครับซึ่งก็เอออยู่ตรงนั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะอ่าบอกอีกจุดไปแล้วกันท่านผู้ชมนะครับจุดแรกคือตรงนี้เนาะตรงมุมนี้นะครับ ประมาณแถวที่สองนะครับก็เดินมาครับตรงนี้นะท่านผู้ชมตรงนี้เลยนะฮะโอเคครับจุดที่สองนะครับจุดที่สองจะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม อยู่ตรงที่เรา พี วี พี กันเมื่อกี้นะครับที่มีไอใครก็ไม่รู้ตบกู อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมครับ โอเคอยู่ตรงนี้แล้วนี่นะท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือกล่องที่สองที่ผมเจอเนี่ยนะท่านผู้ชมนะฮะก็นะฮะขอย้ำว่าแต่ละกล่องเนี่ยนะครับมันจะ drop ไม่เหมือนกันนะครับบางกล่องอาจจะ drop arrow บางกล่องอาจจะ drop แบบของทำแบบพวก Neo Diary อะไรมานี้เนี่ยนะท่านผู้ชมนะฮะซึ่งก็สามารถที่จะไปสุ่มกันได้นะครับส่วนกล่องที่สามเนี่ยครับกล่องที่สามจะอยู่ตรงโคลอสเซียมนี่นะครับจะอยู่ตรงประมาณตรงนู้นนะครับตรงนู้นตรงนู้นตรงแท่งสีเหลืองนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณตรงแถวๆนี้เองท่านผู้ชมนะแถวๆนี้เองนะครับอยู่ประมาณแถวๆนี้เนาะซึ่งผมก็อยู่ตรงนี้เองท่านผู้ชมครับตรงแถวๆนี้นะท่านผู้ชม ส่วนจุดที่สี่ครับจุดที่สี่ที่ผมรู้นะท่านผู้ชมก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับจะอยู่เด่นมากๆครับจุดนี้จะอยู่เด่นมากๆครับคือจุดตรงเออประมาณตรงตรงดัมมี่ตัวสีแดงนู้นนะครับจะอยู่ตรงจุดนี้เลยท่านผู้ชมที่เราเจอในคลิปที่ผมอัดไปตอนแรกแต่ว่าคือมัน <laughs> นะฮะมันบั๊กนะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะฮะอันนี้คือจุดที่สี่นะท่านผู้ชมครับก็โอเคจุดที่ผมรู้ก็จะมีประมาณสี่จุดนี้นะท่านผู้ชมครับก็จะมานี้ครับสำหรับใครที่ มีเซิร์ฟวีนะแล้วเล่นเซิร์ฟวีนี่คือแบบว่าคุณเดินไปหากล่องรวยเลยครับเพราะว่าในนี้นะที่ผมไปเจอก็ มีประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ อยากโดนประจานว่ะมีคนอยากโดนประจานผมจัดให้ได้ซึ่งจุดต่อไปนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นี่นะครับอยู่ตรงนี้นี่นะครับมันจะเป็นเอออุกกาบาตนะครับอุกกาบาตตรงนี้นะครับ อุกกาบาตนะครับก็จะตกอยู่แถวนี้เนี่ยท่านผู้ชมนะครับอยู่แถวนี้เนาะซึ่งก็เป็นจุดนี้เนี่ยครับ ตอนนี้คือแบบผมหัวร้อนมาเลยนะเว้ยคือคนดูครับผมบอกแล้วนะครับว่าคือสังคมเกมนี้เนี่ยนะครับมันจะดีได้เว้ยแต่คือเขาทำกับผมอย่างเงี้ยแล้วผมแบบ ผมจะทำยังไงคือแบบผมจะบอกคนดูต่อไปได้ไหมอ่ะคือแบบทำแบบเนี้ยคือผมผมไม่ได้เป็นไรนะเว้ยแต่ผมหัวร้อนมากเลยตอนเนี้ยโอเคครับซึ่งจุดนะครับก็จะมีมานี้นะครับส่วน meteor หรือว่าไอ้พวกแบบธนูอาจจะเกิดบนนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะอาจจะมีกล่องกล่องหนึ่งนะครับที่เกิดบนนี้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวลองมาหาหาดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ เอ่อทำ อี พี สองให้แล้วเนาะถ้าแบบว่าผมไปเจอจุดเพิ่มนะท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้นะครับใครที่มีเซิร์ฟวีหรือว่าอะไรก็ถือว่าโชคดีมากนะเพราะว่าตอนนี้ Robux นี่คือแบบเข้าเข้าช้ามากไม่จะเป็นร้านไหนคือแบบ Robux นี่เข้าช้ามากคนดูใครที่แบบได้ไปก็ถือว่าโชคดีมากแล้วกันนะครับโอเคครับก็สำหรับเออเออนี่เจอพอดีเลย Meteor มี Meteor ตรงนี้ด้วยครับเจอพอดีเลยนี่ไง Arrow โอเคได้มาแล้วเจอพอดีเลยนี่ท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดีนะท่านผู้ชมโคตรดีจัดเลยท่านผู้ชมครับโอ้โหบอกเลยได้มาแล้วนะครับอีกอันหนึ่งเนาะท่านผู้ชมโอเคผมก็จะแทงมาแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีผมไม่มี Stand นะเออแทงไปเลย เออ Killer Queen ได้ Killer Queen มาบนดูก็ถือว่าดีนะครับโอเคครับก็ถ้าใครที่แบบว่าเออแบบว่าแบบอยากจะได้ธนูก็นะครับตามที่ผมบอกไว้นะท่านผู้ชมครับก็มีจุดที่ผมรู้สี่กล่องนะแล้วก็ที่เหลือเป็น Meteor ครับก็คือตรงนู้นกับตรงนู้นนะครับแล้วก็อาจจะมีกล่องบางกล่องที่มันอยู่ตรงนี้นะโอเคครับก็เราดูแล้วกันท่านผู้ชมครับเออคือสังคมมันแย่จริงว่ะคนดูสังคมเกมนี้มันแย่จริงว่ะผมรับไม่ได้ว่ะเหี้ยโคตรแย่อ่ะคุณผู้ชมนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับขออนุญาตทุกคนลาไปก่อนแล้วเนาะบ๊ายบายผมเจอกันคลิปหน้าครับ